ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ตั้งค่า ให้ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ทำการสแกน ตรงโฟลเดอร์ที่เรา ลงไฟล์ crack ไว้นะครับ เช่นพวก crack โปรแกรม crack เกมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น not scan นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นสแกนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา add ตัวนี้ ไม่ให้มันสแกนโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Start นะครับ Setting Update and Secure Win Secure Virus มาที่ Manage Setting แล้วก็เลื่อนลงมา ตรง Exclusion นะครับ เราก็ทำการ Add Exclusion นะครับ เลือกเป็น โฟลเดอร์ แล้วเราก็เลือก แล้วเราก็ browse ขึ้นมาตรงตำแหน่งที่เป็น โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ผมเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ ผมก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น select folder นะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันได้ผลไหมนะครับผม สำหรับ โฟลเดอร์ตัวนี้ผมไม่ได้ add นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองดูก่อน ตัวนี้เป็น crack นะครับผม ซึ่งโปรแกรมสแกนไวรัสไม่อนุญาต เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์มาก่อนนะครับ ปุ๊บก็จะขึ้นได้ว่า มันจะขึ้นเป็นหน้าตาโปรแกรมปิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะแจ้งเตือนเลยว่าไม่สามารถเปิดได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ตัวโปรแกรมไอตัวโฟลเดอร์ที่ผมเลือกไปนะครับผม ว่าไม่ให้โปรแกรมสแกนไวรัส ทำงานในโฟลเดอร์ชื่อนี้นะครับผม เห็นไหมมันเด้งขึ้น pop-up ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็เราก็สามารถปิดแจ้งเตือนได้นะครับผม ไม่ให้มันเด้งขึ้นมา เดี๋ยวผม เบาเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง ผมก็ทำการแตกไฟล์ เปิดโฟลเดอร์เข้าไป เห็นไหม ในตัวชื่อ .exe จะมีรูปขึ้นมา แล้วเราก็ดับเบิลคลิก เปิดได้ ปกติ โดยที่ไม่มีการลบไฟล์พวกนี้เลย เรากลับมาดูตรงโฟลเดอร์ที่เราไม่ได้เลือกไว้นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์ตรงที่ว่ามันแจ้งเตือนว่ามีไวรัสเนี่ยหายไปแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ มีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับ เห็นทักเข้ามาเยอะแล้วว่า มันยกเว้นยังไง เวลาเราปิด real time มันก็เปิดได้ใช่ไหมครับ แต่พอเรา เปิด on real time ขึ้นมาปุ๊บไฟล์ตรงนั้นจะหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการยกเว้น ไม่ให้ตัว โปรแกรมสแกนไวรัสทำงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่า ไวรัสเยอะเกินไปครับตอนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับผมขอบคุณครับ